ที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า
เช้าวันศุกร์ 22จ้ะ
อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
ฝรั่งฝรั่ง กับลองกอง
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอน
กินนมไปแล้ว1 กล่องดื่มนมไปแล้ว
หยุดน่ารักได้ไหมใจ ฉันกำลังละลายโวโวโว โว
เค้ก ส้ม
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการไม่ไหวแม้ใจจะสั่นละรัว อยากให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย ออกไป เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
อย่าลืมออกกำลังกายนะจ๊ะ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
ตั้งใจทำงานด้วยนะ
อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวานหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายว้าวว้าวว้าว
เค้กส้มลูกเกดค่ะ
เอาไงกันดีแล้วกับหัวใจเอาไงกันดีแล้วกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอตัวจริงได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันเกินปรงหลงรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวาน
มาทานด้วยกันค่ะ
หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย
นุ่มมากซื้อมาทาน
ว้าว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 
2 ครั้งแล้วนุ่มมากเค้กส้ม หน้าลูกเกดส้มลูกเกด2 ครั้งแล้วที่ซื้อมาทานน่ะนุ่มมากกล่องละ20 บาท ฟังเพลง
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน
ว่า หัดร้องเพลง
ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อ
สไตล์วาดช่องนี้นะคะ
น
ช่องวาด
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
@Rosy วาด
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอน หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโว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 
อย่าลืมออกกำลังกายนะจ๊ะ เค้กส้ม นุ่มมาก
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการไม่ไหวแม้ใจจะสั่นละรัว อยากให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย ออกไป เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
นุ่ม กลิ่นส้มรสส้ม
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
รสส้ม
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
ชื่นใจ
อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวาน หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายว้าวว้าวว้าว
กับลองกอง อร่อยมาก
เอาไงกันดีแล้วกับหัวใจเอาไงกันดีแล้วกับความรัก
มาทานด้วยกันจ้า
เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนัก แพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ พอเจอตรงจริงได้แต่ยืนงง ให้ทำยังไงใจมันเกิงปรงหลงรักเธอจริงๆ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวาน หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย
ชิ้นเดียว โอเคอยู่
ว้าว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 
อีกหนึ่งชิ้นเก็บไว้กินทานมื้อต่อไป แล้วก็ทานผลไม้ตาม แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะจ๊ะทุกคน Have a good weekend ค่ะ นี่
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน
นุ่มมาก
ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว
หงายท้อง
เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน
หงายท้อง หงายท้อง
รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลา
ลองกองโลละ
ยโวโว
25 บาทถูกมากช่วงนี้
โว โว
ลองกองถูกมากๆ
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการไม่ไหวแม้ใจจะสั่นละรัว อยากให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย
ออกไป
ออกไป เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจ
เวทมนต์ให้ใจฉันอ่อน
ฉันอ่อน รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อ
ว่าใครเดือดร้อน
น ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
ทางคนอย่างเธอ
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง
คลิปยาวๆของว่า
โปรดเธอนะขอวาน
กับรองกองกับฝรั่ง
หยุดน่ารักได้ไหม ใจฉันกำลังละลายว้าวว้าวว้าว
มาดูลองกองกัน นี่
เอาไงกันดีแล้วกับหัวใจ เอาไงกันดีแล้วกับความรัก
ปอกเปลือกแล้ว
เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนัก
จวดเลย
แพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ
จวดจวด
พอเจอตรงจริงได้แต่ยืนงง
จวดจวด
ให้ทำยังไงใจมันเกิงปรงหลงรักเธอจริงๆ
เพลงนี้มันมีสะดุดนะคะคือว่า
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
สำหรับคนโสดนะ
อยากบอกเธอสักครั้ง
คนโสด
โปรดเธอนะขอ
ใครเป็นโสดก็ขอให้เจอคนดีๆนะจ๊ะ
วาน หยุดน่ารักได้ไหมใจ
คนสุดท้าย
ฉันกำลังละลายว้าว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 
ลองกองจ้าลองกอง อือหือ อือหือ ว้าว อมเปรี้ยวอมหวาน อร่อย สดชื่น ยอดเยี่ยมไปเลย
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน
อือหือ
ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา
25 บาทถูกมากๆ
ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตา
แอดโรซี่วาด ชอบกินผลไม้
ฉันจะบ้า อยู่แล้
เค้กก็ต้องเพิ่มความหวานบ้างนะคะ
ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน รู้ไหมเธอ
โชว์ไปโชว์มา
ว่าใครเดือดร้อ
โชว์ไปโชว์มา
น ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
ว่า
อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอน หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโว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 
ฉันกำลัง
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมา